โลกตามที่เขาพูดกันเขาเลือกันว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้มีประโยชน์กับโลกไม่ได้ช่วยอะไรในโลกเลยดีไม่ดีคนในเขตของพระพุทธศาสนาเป็นผู้ถ่วงความเจริญความจริงการปรารบอย่างนี้น่าคิดคำว่าน่าคิดนี่มันมีความเมืองหม,มายความว่าน่าตำหนิ เราก็ต้องมาคิดกันตามคำพูดการรับฟังมาแล้วไม่ใช่ว่าจะยอมรับระทันทีหรือว่าจะปฏิเสธซะทันใดแต่การแนสองนี้ถ้ามีในจิตใจของเราก็ต้องคิดดูว่าเราไม่ได้ใช้ปัญญากันเลยคนที่ไม่ได้ใช้ปัญญาเชื่อง่ายก็ถูกหลอกได้ถูกลวงง่าย เมื่อถูกหลอกถูกลลงเขาแล้วโทษไม่เกิดภัยไม่เกิดขึ้นเราจะไปโทษใครล้วจะไปนั่งโทษว่าพระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันก็ยากไหม่กันแม้แต่ตัวของท่านเองท่านยังไม่ช่วยตัวท่านพระพุทธศาสนาจะยื่นมือเข้าไปช่วยได้ยังไงองค์สมดัดไฟจอมตรายทรงตัดไว้เสมอ ว่าคาตาโรตถาคตาว่าตถาคตเป็น,นเพียงผู้บอกบอกแล้วถ้าทำตามก็ใช้ได้แต่บอกแล้วไม่ทำตามก็เป็นเกินเหตุเกินวิสัยที่จะไปบังคับบัญชาเพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ด,ดีไม่ใช่ผู้ร้ายถ้าผู้ร้ายนี่ใครไม่ปฏิบัติตามเขาเขาจะบังคับ ว่าต้องทำตามแต่ถ้าว่าผู้ดีนิถือการแนะนำเป็นสำคัญถ้านแนะนำให้ทำอย่างนี้ที่ช่องวัาสุดนี้เป็นจุดของความสุขจุดนี้เป็นจุดของความทุกข์แต่หากว่าท่านต้องการความสุขท่านควรทำอย่างนี้ท่านเดองการความทุกข์ท่านทำอย่างนี้และเมื่อท่านทำไปแล้วมันก็เป็นเรื่องของท่าน ท่านพอใจในด้านความสุขทั้งกับพบความสุขท่านพอใจในด้านของความทุกข์ทั้งกับพบความทุกข์วันนี้เรามาพูดคำทวินันที่คนจะศึกษาดีแล้วท่านกล่าวว่าคนทุกคนคนจะศึกษาระเบียบวิน,นัยกฎข้อบังคับที่ชนส่วนใหญ่วางไว้เป็นระเบียบปฏิบัติเพื่อความสุขร่วมกัน คำว่าวินัยในที่นี้ก็ได้แก่กฎหมายของบ้านเมืองที่ประชุมวางกันไว้ว่าทุกคนควรจะปฏิบัติตามนั้นท่านก็ลองคิดดูว่าถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายเสียทั้งหมดคือบรรดาประชาชนผู้ทีไ่ไม่ได้ออกกฎหมายก็ปฏิบัติตามกฎหมาย <c oughs> และคนที่ออกมีอำนาจออกกฎหมายก็ปฏิบัติตามกฎหมาย คนที่มีอำนาจใช้กฎหมายให้เป็นประโยชน์กับชุมชนก็ก็ปฏิบัติตามกฎหมายเหมือนกันแต่เพ็นอนั้นว่ากฎหมายจัดว่าเป็นวินัยของคนทั้งประเทศหรือว่าคนทั้งโลกที่วางไว้แล้วทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายกันหมดท่านจะเห็นว่าโลกนี้มีความสุขหรือว่าโลกนี้มีความทุกข์ ตัวอย่างเรื่องกฎหมายที่เราจะเห็นได้ไง่ายๆว่าการทำลายป่าทาลายไม้ป่าไม้ทําลายความอุดมสมบูรณ์ของชาติเป็นของไม่ดีมีโทษหนักไอ้คำว่าโทษหนักในที่นี้หมายความว่าจะเป็นเหตุให้น้ําท่วมจะเป็นเหตุให้ผลแรงนี่โทษมันหนัก มันไม่ได้หนักสําหรับบุคคลผู้ทําลายป่าที่ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายอย่างเดียวมันเป็นการถูกลงโทษจากธรรมชาติให้บ้านเมืองเกิดความแห้งแล้งแ้าความลําบากยากไร้มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เขาถือว่ามีอำนาจบางทีก็ออกกฎหมายซะเอง บารายก็เป็นผู้ควบคุมกฎหมายเพื่อใช้กฎหมายลงโทษบุคคลอื่นนี่ตามหนังสือพิมพ์เขาว่ากันจริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องข่าวทางหนังสือพิมพ์แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่มีกำลังใหญ่มีทุนมากมีกำลังมากมีอทธิพลมากก็ยังโค่นไม้ทำลายป่า แสดงว่าท่านพวกนี้เป็นคนที่ไม่มีระเบียบวินัยในระเบียบวินัยที่วางไว้ก็ห้ามการเบียดเบียนซึ่งกันและกันว่าจงอย่ามีจิตใจโหดร้ายทำลายบุคคลอื่นจะมือไวจะลักจะโกงจะคดจะโกงบุคคลอื่นหรือว่าจะคดจะโกงเวลาการงานของหน้าที่ เยายคดเยายโกงระเบียบประเพณีที่ตั้งไว้แต่ก็เป็นที่น่าสงสัยบางคนที่มีอำนาจใหญ่ในสมัยก่อนก่อนที่อาตมาจะเกิดเขาบอกว่าในสมัยนั้นเคยเห็นนั่งกินข้าวต้มกุยอยู่ข้าถนนพอมีส่วนให้งานการบริหารบ้านเมืองมาเท่าไรความสิวีไลก็ปรากฏขึ้น ในฐานะของตนถ้าจยาก,กล่าวกันถึงเงินเดือนท่านกล่าวว่าทำไปสักร้อยปีก็ไม่สามารถจะสร้างฐานะได้เท่านั้นแต่ถ้าว่าพอมาบริหารราชการแผ่นดินเข้าไม่นานนักก็คือความร่รํารวยคนแบบเภทนี้เขาเป็นคนมีวินัยหรือเปล่าก็ไม่สราบที่พูดนี่พูดในสมัยก่อนที่ผู้พูดจะเกิด แต่ว่าในสมัยที่เกิดมาแล้วนี่จะมีหรือไม่มีก็ไม่ทราบเวลานั้นท่านผู้ใหญ่ท่านกล่าวว่าเขาโจทย์แจงกันว่าบุคคลประเภทนั้นเป็นคนเลวแสนเลวไม่มีใครยอมรับนับถือนี่เป็นอันว่าคนที่ไม่ปฏิบัติตามีไนไม่ศึกษาวินัยศึกษามาแล้วไม่ปฏิบัติตามีไนมันเลวแบบนี้ แต่ว่าทุกคนจะมีวินัยเสียหมดกฎหมายบ้านเมืองมีอย่างไงทุกคนปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของขอบเขตที่เราอยู่ร่วมกันมีอะไรโดยเฉพาะที่ว่าข้อบังคับนี้เขาจัดไว้โดยเฉพาะในเขตนั้นเราปฏิบัติตามนั้นประเพณีนิยมมีอะไรบ้างเราปฏิบัติตามหมดอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีวินยัย ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ตั้งใจเรียนตั้งใจศึกษาปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยอันดีประพฤติดีประพฤติดดชอบถ้าเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นนายจ้างก็รู้ตัวว่าเราเป็นลูกจ้างหรือว่าเป็นนายจ้างคําว่านายจ้างจะต้องรู้อยู่เสมอว่าเราจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีสําหรับลูกจ้าง มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าลูกยจ้งทั้งหมดนี่เราต้องตัดคำว่าจ้างครงละคำท้ายทิ้งไปมีกำลังใจมีความรู้สึกจะคำว่านลูกคิดเห็นเสมอว่าเขาผู้นั้นเป็นลูกไม่ใช่เป็นลูกจ้างกิจการของเราจะเจริญกันได้ก็เพราะอาศัยลูกเป็นผู้ช่วยทำ เมื่อลูกช่วยทําก็ต้องถือว่าลูกมีหุ้นส่วนถ้าผลประโยชน์ใหญ่ไม่เกิดขึ้นเขาก็ควรจะรับผลใหญ่เป็นเครื่องตอบแทนถ้าผลประโยชน์มันน้อยเกิดขึ้นแล้วเขาก็ควรจะรับผลน้อยถ้าเราต้องขาดทุนเพราะลูกจ้างไม่ทํางานก็มีความจําเป็นที่จะต้องลอยแพเข้าไปเสีย แต่ถ้าว่างานนั้นมีประโยชน์ใหญ่แก่นายจ้างแต่ว่านายจ้างเอาเงินไปใช้ในเรื่องอื่นนอกจากกิจการนั้นนั้นม่มากล่าวว่าขาดทุนอันนี้ก็ไม่เป็นการสมควรนี่สำหรับลูกจ้างก็เหมือนกันต้องมีความรู้สึกในนายจ้างเหมือนกับตัวของเราเองหรือหรือก็เหมือนกับบินดา ก็ถือว่างานที่เราทำนี่เราไม่ได้ทำให้ใครเราทำให้กับตัวเราเองเพราะว่างานที่ทำผลประโยชน์ที่เราจะเพลงได้ไมันก็มาจากผลของงานถือว่าเราเป็นผู้มีหุ้นส่วนในงานถ้าบริษัททห่งร้านหรืองานที่เขาให้เราทำเราไม่ตั้งใจทำงานเสียหายมีการขาดทนุน เราจะเงินดาวเงินเดือนมาจากที่ไหนเขาจะเอาอะไรมาให้เราจ้างเป็นอนุว่าลูกจ้างก็มีระเบียบในฐานะที่เป็นลูกจ้างนายจ้างก็รักษาระเบียบของนายจ้างไวด้ดีต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างนี้ท่านเห็นว่าคำแนะนำขององค์สมเด็จพระจินาสีช่วยโลกแล้วได้อย่าง ที่พูดมันนี่อาตมาไม่ยืนยันแต่ว่าขอให้ท่านนั้นหลายใช้ปัญญาเป็นเครื่องคิดจงยาใช้แต่หูใช้ใจด้วยแล้วก็จงย่าใช้ใจอย่างเดียวจงใช้ปัญญาด้วยจงยาใช้ปัญญาแต่เพียงอย่างเดียวใช้สติสัมปชัญญะเข้าควบคุมปัญญาด้วยช่วยกันหลายๆอย่าง แล้วก็นั่งคิดนอยคิดไตรตรองดูว่าศาสนาเขาองค์สมเด็จพระบรมครูถ้าสอนอย่างนี้แต่คนทั้งโลกปฏิบัติกันเหมือนกันหมดโลกนี้จะมีความสุขหรือว่าโลกนี้จะมีความทุกข์ข้อน,นี้ก็ว่ากันแค่นี้ก็พูดกับคนมีปัญญาที่พูดให้ท่านพูดท่านนั้นหลายฟังก็ไม่ได้คิดว่าท่านนันหลายเป็นคนโง่ ถ้าคิดว่าท่านทันหลายเป็นคนโง่ก็ต้องพูดมากกว่านี้ที่พูดมานี้คิดว่าท่านผู้ฟังทุกคนเป็นผู้มีปัญญาและมีความสามารถส่วนใหญ่ผู้พูดไม่ไดคิดว่าท่านผู้ฟังน้ะดีกว่าผู้พูดอยู่เสมอแต่เท่าที่นําเรื่องราวทังหลายเหล่านี้มาพูดก็ไม่ใช่เป็นความสามารถของผู้พูดเอง เป็นกฎที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงวางไว้เพื่อเป็นการช่วยโลกไม่ใช่ความสามารถหรือความรู้ของผู้พูดคนพูดก็ยังเต็มไปด้วยความโง่ก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าโง่กว่าท่านผู้ฟังมากแต่ในเมื่อไปเห็นคําสอนที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาเขาองค์สมเด็จพระผู้มีประภาคว่าเป็นของรู้สึกว่าจะดี จึงได้นำมาคุยกันฟังนี้ก็ช่วยกันฟังฟังแล้วก็ช่วยกันคิดว่าคำแนะนำเขาองค์สมเด็จพระธรรมสา,ามิตรในขอน้อนี้ดีหรืไม่ดีที่เปล่ามาทั้งหมด <c oughs> ต่อไปทึงกล่าวว่าจงใช้แต่วาจาดีคำว่า <c oughs> วาจาดีนี้ก็หมายความวาจาไม่เลววาจาดีก็คือหนึ่งพูดตามความเป็นจริง สองพูดวาจาอ่อนหวาน 3. กล่าวเฉพาะวาจาที่พูดไปพูดเฉพาะที่เป็นปันใจจัยเกิดความสามคัคคีมีความรักกัน 4. วาจานั้นที่กล่าวไปไม่เสะเทือนใจของบุคคลอื่นเอากันยายอดแบบนี้การที่องค์สมเด็จพระจินทศีกล่าวอย่างนี้ดีหรืออย่าง ดีหรือไม่ดีวาจาที่กล่าวตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงนะท่านเห็นว่าเป็นวาจาที่ดีหรือเป็นวาจาที่ชั่วการพูดวาจาอ่อนหวานทำจิตใจของบุคคลผู้ร,รับฟังให้ชื่นบานเป็นวาจาที่ดีหรือวาจาที่ชั่วการพูดอะไรก็ตามพูดเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ให้เป็นประโยชน์ส่วนรวมให้คนมีความสามัคคีกันมีความรักกันมีการเกือก้อกูลซึ่งกันและกันไม่คิดประหัตประหารไม่คิดวุธสร้ายกันวาจารประเภทน,นี้จนเห็นว่าเป็นวาจาที่ดีหรือว่าวาจาที่ชั่ววาจาที่กล่าวออกไปไม่เป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟังเมื่อรับฟังแล้วก็เกิดอาการยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตใจชื่นบาน วาจาประเภทนี้ที่องค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงแนะนำท่านเห็นว่าดีและชั่วอันนี้ก็ขอยกประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังเพราะว่าผู้พูดได้พูดแล้วนี่วาท่านผู้ฟังเป็นผู้มีปัญญาไม่ได้เคยคิดเลยว่าท่านผู้ฟังเนี่ยไม่มีปัญญา แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าท่านผู้ฟังเนี่ยมีปัญญาคือมีความดียิ่งกว่าคนพูดคนพูดนี่ไม่มีความรู้เองให้ออกตัวเสมอเมื่อบทที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำขึ 1, 48, 000, 4, 000้นหนึ่งในสี่แปดหมื่นสี่พันรรมขันธ์ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะจึงกว่าจะจบนี่ไม่ใช่จบคำแนะนำของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา เป็นเพียงหนึ่งในแปดหมื่นสี่พันหข้อเท่านั้นที่นำมาทั้งหมดนี้เป็นหัข้อเดียวดังนั้นความรู้นี้ทั้งหมดไม่ใช่ความรู้ของคนพูดแต่คนพูดก็ไม่ได้เชิดชูตัวเองว่ามีความสามารถตามนี้เป็นเพียงว่าคอยพยายามทำตามที่องค์สมเด็จพระจีนเสีสรรั่งสอนมาเท่านั้น แล้วคงจะทําทตามไม่ครบเสียด้วยเป็นอนันว่าคนพูดนี้อาจจะเลวกับคนฟังเป็นจำนวนมากก็ขอยอมรับเอากันเพียงว่าคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคนี่ดีแลอไม่ดีที่เราเรียกกันว่าพระพุทธศาสนาถ้าปฏิบัติกันตามนี้โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์เราคุคุยกันต่อไปใหม่ว่าการ องสมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าควรจะบำรุงบิดามารดาให้มีความสุขการบำรุงบิดามารดาให้มีความสุขเป็นความดีหรือความชั่วมานั่งดูคนที่เป็นพ่อคนแม่คน ในความจริงพ่อคนแม่คนนี่ถ้าเรายังไม่เคยเป็นพ่อคนแม่คน,นก็จะไม่มีความรู้สึกอะไรถ้าเราไปนั่งถ้าไม่เคยก็ไม่เป็นไรไปนั่งดูคนที่ก็เป็นพ่อคนแม่คน,นก็แล้วกันเมื่อในเมื่อลูกเขาออกมาไปดูคนที่เห็นมีลูกเด็กๆลูกเล็กๆเวลา เวลาที่ลูกเกิดมาพ่อแม่มีความลำบากขนาดไหนลูกจะกินเองก็ไม่ได้จะเดินเองก็ไม่ไหวทายอุจาระปัสสาวะก็ช่วยตัวเองไม่ได้ภาระใดนๆนที่ลูกจะมีชีวิตอยู่ก็ต้องอาศัยความดีความเหน็ดเหนื่อยของพ่อของแม่ นอนหลับสบายๆลูกชายลูกหญิงตื่นขึ้นมาร้องจ้าปรากฏว่าท่านแอนสองก็ต้องคลายจากความสุขจากความหลับขึ้นมาประคับประคองลูกลูกทายุจาะระปัสสาวะไม่สามารถจะทำนำตัวหลีกเล่นจากสิ่งโสโครันได้เพราะนอนลุกไม่ขึ้นยังเป็นเด็ก บิดามารดาก็ไม่เคยแสดงการรังเกียดอุจาระปัสสาวะนี่เป็นที่รังเกียจของบิดามารดาแต่ว่าของลูกที่ถ่ายออกมาบิดามันดาเอามือกอบไปทิ้งได้โดยไม่มีการรังเกียจใดๆ <c oughs> อาหารการบริโภคอะไรก็ตามที่จะมีขึ้นมาเพื่อความสุขของลูกพ่อแม่ทำได้ทุกอย่าง เลี้ยงลูกแต่ละคนกว่าจะโตขึ้นมานี่เต็มไปด้วยความลำเคินความจริงลำพังท่านสองคนท่านมีความสุขท่านช่วยตัวเองของท่านได้ท่าลูกเกิดมาเมื่อไรความหนักใจมันก็เกิดขึ้นคนหนึ่งคนที่ต้องเสียประโยชน์ในการงานก็คือมารดาเคยช่วยกันหาความไรายได้มาสู่ครอบครัวด้วยกันสองคน พอลูกเกิดมาแล้วมารดาก็ต้องประครับประคองลกูกเสียประโยชน์ผลรายได้ท่านบิดาก็ต้องเพิ่มงานมากขึ้นเพื่องานสมดุลกับที่ทำสองคนที่เคยได้มาอย่างไรก็ต้องได้มาอย่างนั้นแต่ว่าทำคนเดียวและก็เพิ่มน้ำหนักใปการงานนอกจากนั้นยังมีความห่วงใยในลกูกหาประโยชน์ไว้เพื่อลูกต่อไป แค่ตัวบุคคลสองคนเท่านั้นไม่หนักใจไม่นหนักใจเรื่องโลกเกรงว่าต่อไปถ้าลกูกโตขึ้นมาแล้วปกครองตนเองเกรงจะไม่มีความสุขขาดทรัพย์สินขาดวิชาความรู้โตขึ้นมาแล้วก็ต้องไปหาครูที่มีความสามารถสอนบางโรงเรียนจะเข้าได้ก็แสนยากเงินค่าเราเรียนไม่เป็นไรแต่ว่าเงินบำรุงโรงเรียนนิ่นนะัก บางรายท่านมาบอกว่าเวลาที่จะลูกไปเข้าโรงเรียนท่านเจ้าของโรงเรียนหรือว่าผู้จัดการถามว่าต้องการบำรุงโรงเรียนเท่าไหร่มีท่านหนึ่งบอกว่าจะขอบำรุงโรงเรียนหนึ่งหมื่นบาทนี่ความจริงยังไม่ได้ค่าเทอมไม่ได้ค่าอะไรเป็นเงินกินเปล่าบอกว่าหนึ่งบาทท่านผู้จัดการหรือใครก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่ารอไว้ก่อนนะยังรับไม่ได้ถ้าบังเอิญถ้ามีบุคคลใดเข้ามาบำรุงสูงกว่าน,นี้ก็ต้องให้เขาเรียนให้ดูเถอะเวดเพียงจะเข้าโรงเรียนเท่านั้นยังมีความทุกอย่างนี้เรื่องเงินหมื่นบาทนี่ถ้าบีดามารดากว่าจะเก็บหอมรอมริบมาได้ก็แสนจะลำบาก ถ้าเป็นบิดามันดาที่มีความร่ำรวยเอาเปรียบเชื้อบ้านกินเขาโกงเขามากๆก,ก,ก,ก็ไม่หนักใจแต่ว่าบิดามันดาที่ทำงานด้วยความสุจริตธรรมหาเดือนใช้เดือนหาวันใช้วันขั้นเป็นโดนงานที่ต้องจ่ายเงินตั้งหมื่นบาทนบางทีลมเกือบจับเมื่อลูกเข้าโรงเรียนได้ก็ต้องใช้เงินใช้ทองบำรุงความสุขคอยดูแลความสุขของลูก เกรงวันลูกจะไปไม่ทันโรงเรียนบ้างเกรงวันลูกจะศึกษาไม่ทันชาวบ,บ้านชาวเมืองเขาบ้างเกรงวันลูกจะมีเครื่องใช้ไม่สอยไม่เพียงพอจนน้อยหน้าลูกชาวบ,บ้านบ้างท่านก็ต้องแบกภาระกิจกายงานทุกอย่างจนกว่าลูกจะเรียนเสร็จแล้วก็มีหลายรายด้วยกันที่ลูกเรียนสมเ,เสร็จเรียบร้อยแล้วมาทํางานมีเงินดาวเงินเดือนดีกว่าพ่อกว่าแม่ แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังไม่พ้นผาระ่ะพ่อลูกก็ยังต้องมาอาศัยพ่ออาศัยแม่มีบคุคคลคนหนึ่งที่รู้จักกันเป็นร้อยตำรวจเอกสมัยนั้นมีลูกชายอยนหนึ่งคนพ่อเป็นมาตั้งแต่คนตำรวจถึงร้อยตำรวจเอกสำหรับลูกพ่อมีทุนทรงให้เข้าโรงเรียนในร้อยตำรวจ ก็เลยเป็นในร้อยตำรวจเอกท่านทันกับพ่อต่อมาเธอผู้นั้นมีบุตรยุดสองคนเธอก็บุตรมาสองคนสองคนนั้นมาให้พ่อเลี้ยงให้พ่อเลี้ยงลูกโดยเธอเป็นร้อยตำรวจเอกเหมือนกันพ่อก็เป็นร้อยตำรวจเอกเอาลูกไม่พ่อเลี้ยงยังไม่พอยังแถมขอสตางค์พ่อด้วยนี่เป็นร้อยตำรวจเอกเหมือนกันนะ ถ้าท่านพ่อท่านแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเต็มใจในการปฏิบัติเมื่อลูกต้องการก็ให้อลูกของลูกกลูกเอาลูกของลูกมาให้เลี้ยงบิดามันดาก็เต็มใจมาขอเงินไปใช้พ่อก็ยังให้แม่ก็เต็มใจให้นี่เป็นความดีของบิดามันดาเป็นส่วนยอด ท่านั้นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าสําหรับท่านที่มีความดีอย่างนี้เราก็ควรจะบํารุงท่านคิดถึงตัวเราก็แล้วกันถ้าเราลงทุนหนักอย่างนั้นถ้าลูกเป็นคนอากตันโยไม่รู้คนคนต่อมาเมื่อปีกล้าขาแข็งมีความรู้กลับมาสแสดงตนว่าตนเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์กับบิดามารดา แต่พ่อแม่ที่ให้เกิดมาในความจริงไม่ได้ตั้งใจให้เกิดท่านสนุกของท่านมันก็เกิดขึ้นมาเองแต่ได้ว่าลืมคิดไปว่าตัวนะ่ะถ้าว่าท่านทำอย่างนั้นจริงๆท่านหวังความเรื่นเริงในกามารมไม่มีความนิยมคือไม่ต้องการให้เราเกิดแล้วก็ขอโทษเนี่ยเราเสื่อกเกิดมาทำไมลนะ่ะ นี่เขาไม่เชิญเขาไม่ได้เรียกไม่ได้ร้องต้องเสียเกิดมาทําไมที่เสียเกิดขึ้นมาอย่างนี้ก็สแสดงว่าเป็นการทําลายจิตใจความสุขความดีของบุคคลที่มีความเรื่อเริงหัรนาจัดว่าเป็นความเลวของเราที่เข้ามาเกิดผู้จะหยาบไปนิดไหมแต่คนหยาบแบบนั้นเขาก็ต้องพูดหยาบแบบนี้ จะว่าจะไปบอกว่าแล้วก็เราเข้ามาเกิดเพื่อประโยชน์อะไรที่เขาไม่ได้เชิญมันจะสมควรกับคนเลวประเภทนี้เลยก็วควรจะใช้ว่าเขาไม่เชิญเสียกมาทําไมถ้าหากว่าท่านนั้นไหลไม่เต็มใจให้เราทรงอยู่ในขณะที่เราอยู่ในคันท่านทําแท้งจะว่าอย่างไงเราก็ตายแล้วคล,ลอดออกมาแล้วท่านปล่อยให้ตายเม่เลี้ยงดูเสียเราก็ตาย แต่นี่ต้องเห็นความดีของท่านตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามทีเมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วนี้ท่านมีความรักเสียสละความสุขประโยชน์ส่วนตนของท่านมาบำรุงเราให้มีความสุขก็ต้องถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณท่านเป็นผู้มีความดีอย่างนี้องค์สมเด็จไปกินาสีกล่าวว่าควรบำรุงท่านท่านเห็นสมควรและอยัง นี่พูดกันเป็นเป็นชี้เหตุชี้ผลเท่านั้นแต่เหตุผลนี่มันยังน้อยเกินไปแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของท่านนันหลายไม่ใช่เรื่องของผู้พูดใจท่านเชื่อแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่บังคับใครให้เชื่อสําหรับวันนี้มองดูวเวลาก็หมดไปแล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบเรื่องพระพุทธศาสนาช่วยโลกก็ต้องขอลาท่านก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนนมงคล สมบูรณ์พลผลจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี